saventacademy สถาบันพลังจิตเพื่อคนวิปริต
เรื่องที่ผ่านมาตัวฉันนั้นลำบากเพียงใดยังคงเฝ้าหาว่าชีวิตมันคืออะไรบอกทีได้ไหมมีที่ไหนให้ฉันนั้นได้เข้าใจ เรื่องเป็นการตัวของฉันก็คงไม่ไปไม่มองในตาว่าชีวิตที่จริงเป็นไงบอกทีได้ไหมไกลแค่ไหนจากความฝันนั้น จะฝ่าฟัน จะเฝ้ารอ จะไม่ท้อฝันให้พอเผชิญมันเข้าไปจับมือของฉันแล้วเราจะร่วมเดินไปด้วยกันแน่นอนจะยอมฝ่าฟันแม้ชีวิตต้องสูญเสียแค่ไหน Dreaming on จับมือของฉันแล้วเราจะร่วมเดินไปด้วยกันต่อไปพลังเธอและฉันขอฟังตามเสียงหัวใจ ให้โบยบินไป Dreaming พวกเราฝันให้ไกลขอเพียงตัวเธอกับฉันเป็นไปได้ไหม Dreaming ไปเธออย่าทิ้งไปจากใจ ของั้นลาจับมือของฉันแล้วเราจะร่วมเดินไปด้วยกันต่อไปพลังเธอและฉันขอฟังตามเสียงหัวใจ ให้โบยบินพลังเธอและฉันขอฟังตามเสียงหัวใจ
วันนี้ อาจจะแปลกๆหน่อย นะครับ ไม่กล้า พูดเสียงดัง ได้ยินปะมันได้ยินไหม อยากเทสเสียงว่ะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล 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 โอเค วันนี้น้ำไม่อาบนะครับ
ใครบ้างเออใคร โอ้โหไม่ต้องสืบ น่าจะเงียบๆเพราะว่า ไม่ได้อยู่บ้าน
อีหมดไอ เราค่ะไอ้นี่ค่ะไอ้นี่ อ่านอนอยู่อ่ะอ่า
เส้นเย็ดเส้นเย็ด เฮ้ย ฮัลโหลดังดังละ ฮัลโหลฮัลโหล ประมาณเนี้ย
ฉันเอามาเก็บนะ
อ๋อเอามาเก็บในนี้เหรอ
อืมมาเก็บชั่วคราว
วันนี้จบปีหนึ่ง
พาน่ะ เห็นปกติเดินด้วยกันน่ะ
หนูหลับนานไปหน่อย
หลับนานไปหน่อยคืออะไรวะ
งานจบ
วันเกิดฉันเนี่ย
เอ้างานจับนายเหรอเอ้ยงานแต่ง
เอ้ยงานแต่งไอ้สองตัวนี้ไอ้สองตัวนี้สองตัวนี้
เฮ้ยเป็นฝักเป็นฝาแล้วใช่ไหม
แต่ไปเลยปึ้ง
โอ้ย
โอ้โห
โอ้
เอางี้ดีกว่าใครใส่พูดในงานวะ
กันเหรอวะ
ฉันก็ไม่รู้อะ
เมื่อกี้ฉันโชว์ความไม่เท่ให้ผอดูนะเมื่อกี้ฉันเดินแล้วฉันตกใจจริงๆอ่ะ
ออทิสติกเหรอ
หมดพอดี
ตัวแค่นี้
ออทิสติกเหรอ
นี่มันก็ส่วนสูงปกติพวกนายอะโตสูงขึ้น ฉันสูงอะ
อาจารย์ตัวอย่างเตี้ยเลยอ่ะ
มีปุ่มไหมอ่ะปุ่มอ่ะมีคันโยกปะมีคันโยกไหม
อาจารย์170
ฉันอยากได้คันโยก
เตี้ยจังอ่ะ
เฮ้ย
เหยียบมันไม่มันนะ
ดูดิทุกคนอาจารย์
เอออยากได้คันโยกอะ
ตัวเตี้ยเลย
เอ้ยอย่าอุ้มฉันนะ
อาจารย์น่ารักไปเลย
อาจารย์การ
พวกนายอายุเท่าไหร่วะ
ข้าวหอมเขาอี้เลย
อายุ18
ข้าวหอม20เองค่ะเราสองเอ้ย3 ปี
เออฉันอายุ17
เท่ากันเลย
ฉันจะขู่แล้วนะฉันไม่ไหวแล้วฉันตัวสูง
คูคูคู
จะขู่พ่อแล้ว
ใจเย็น
เห่า
ใจเย็นเพื่อน
เห่าคูคูเห่าเห่า
อย่าให้ลงไว้ได้นะอย่าให้ลงไว้ได้
เดี๋ยวเป็นโรคบ้าหมูแม่
อ๋อ
ลงบ้าหมู
ฉันว่าจากแมวจะกลายมาปีศาจหมูน่ะระวังไว้
You will be fine. Thank you.
ไอ้โบ โบ วาย
วายครู
ไอ้เหี้ยนี่
กูว่าชื่อโรงเรียนมันแปลกๆว่ะ
แต่อยู่ในวันที่รู้สิ่งนั้นไปได้ดี
บ้านยะเวโรงเรียนบ้านยะเว what
อันนี้สั่งคนทำป้ายผิดป่ะครับพอ
เอาป้ายหายน่ะ
โอ้ย
พอ
ตรงแม่เลย
พออันนี้โรงเรียนผอหรือเปล่าโรงเรียนกับผอหรือเปล่าบ้านยะเว
ก่อนที่ผอจะมาเป็นเจ้าของโรงเรียนผอต้องเคยเรียนหนังสือมาก่อนไง
อ๋อ
ภาษาไทยใช่ไหม
พอครับ
ว่า
พ่อ
งบก็เยอะนะครับ แต่ทำไมเอาพัดลมมาตั้งอ่ะ
เอ้ายอมรับผม
มันเป็นการประหยัดไฟน่ะเป็นการประหยัดไฟ
โอ้โหแล้วดูบนเวทีอาจารย์โอ้โหดู
เอ้าอาจารย์ก็ต้องเย็นๆไว้ก่อนสินักเรียนเป็นเด็กนักเรียนก็ต้องอดทนเข้าใจไหม
นักเรียนเส้นยืดนะเส้นยืดมาเลย
เราเลิศเกินพิกเซล
1,000 เมตร
ใส่ป้ายเราเลิศเกิน
โอ้โห
ผ้าป่าเพื่อการกุศล
Stop
โอ้ยโอ้ย
อะไร
นาเดีย
เจอของกินกูเจอของกินโต๊ะไปหาของกินดีกว่า
อันนี้ครับพอ
หลับตาอยู่
ตีโดนแต่อาจารย์เบสโอ้โห
ยังหลับตาอยู่
เราควรสงสารใครดีหนอ
อ่ะหายยัง
ขอมีดได้ไหม
ปล่อยกู
จะไปหยิบไปจากครัวตรงนั้น
เอากูลงไป
กินบ่อย
พอกู top หนึ่งนะเว้ย กู top หนึ่งนะเว้ย กู top หนึ่งนะเว้ยไอ้ที่ทำอ๋อฮะ อะไรอะไรออนออนวะ กูได้ยินอะไรแปลก
เอามาสิ
เดี๋ยวอุ้ม
วางวางวาง
หยิบกระทะมาทำไมน่ะ
อ๋อที่บ้านไม่มีน่ะ
อ๋อที่บ้านไม่มีโอเค
อืม
มันมีขายอยู่ไม่ใช่เหรอ
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรของฟรีนะ
อ๋อโอเค
นายจะนั่งตรงไหนอะก็
ตรงไหนก็ได้
โต๊ะโต๊ะโต๊ะ
มันเห็นเด็กออทิสติกไหมครับพอ เห็นตรงพุง
เฮ้ยนายเป็นออทิสติกหรือไงเนี่ย เออ
ฉันว่านายเป็นมากกว่านะ
นายเป็นคนหยับ
หายองมิ้นซะเยอะ
ๆอ้าว
ฮะ
ฉันนะ ฉันลืมถามเลย
อะไรนะ
เอาบุชนะ
อาจารย์ มีอะไร
ขโมย
เดี๋ยวอาวุธฉันที่อยู่กับเป๊สอยู่ไหน
โอ้
เพลงดาบ
ฉันได้ดาบในตำนานมาแล้ว
พอครับ
อะไร
โอ้ยโอ้โห
น่าสงสารจัง
พอเห็น quest ตรงนั้นไหม
อาจารย์เคยแบบอยากแบบว่าลอง
อยากรู้ไหมว่าทำไมมันแบ่ง
ทำไม
ผมกินเข้าไป มีกอเพื่อน
ว่า
อยากรู้ไหมว่าทำไม quest ตรงนี้มันแบ่ง ฉันกินเข้าไป
ฉันไม่หิวอะดิ
อากาศจริงๆเลยอ่ะ
ไม่ต้องหิวมันก็กินได้เพื่อน
ไข่มันลก อ๋อ
อาจารย์เบสครับ รักพ่อนะ
อาจารย์เข้าใจนะ
อาจารย์ขอก็ก้อนกลม
เอาคืนมา
เอาของเธอเหรอ เดี๋ยวขอยืมหน่อย อันละ
อะไร
เอาเห็นเขามาเลย
ไอเตี้ย
เอาไอ้สูง
ขอบคุณที่ชม
ไม่ได้ชมด่าไอ้เป็ด
ทำอะไร ทำอะไร
ขนาดไหลยังไม่ถึงกันเลย
โอ้โห
โอ้ยผอ โอ้โห
เธอไม่สั่งข้าวหรอ
ตายเอานั่นแหละ
ฮะ
เธอไม่สั่งข้าวหรอ
ไม่นะฉันเดินแบบนี้ทุกวันอะ
แต่ว่าโดนล้ออ่ะโดนล้ออ่ะ โดนล้ออ่ะ
อะไรอะ
มันล้อมันล้อมันล้อไอ้วายุมันล้ออ่ะ
ล้ออะไรอะ
มันบอกว่ากูเตี้ยแล้วแพรวา ด่ามันเลยแพรวาด่ามันเลย
โอ้ย
โอ้โห
เธอทำได้มากกว่าฉันอีก
กูขึ้นไปสิเฮ้ยเฮ้ยไอ้ ไอ้ก็ลงมาเหมือนเดิมงั้นก็ลงมาเหมือนเดิม